ねえ。
เนลล่า อืม ทำไมมาซิงเกอร์ถึงอยู่ๆก็ทำการปฏิวัติน่ะ หรือว่าเป็นเพราะเราได้ขึ้นเป็นราชากันแน่ โธ่ ท่านอีวาน
いや。
อืม ตามประสบการณ์ของฉันเนี่ยนะ เรื่องมันคงจะไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นหรอก อาราเนล่า คือถ้าที่สังเกตเนี่ย รู้สึกว่าทหารของทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นเหมือนเป็นสองเผ่าใช่ไหม
ええ。
อาราเนเลียบอกว่าถูกต้อง อาราเนล่าบอกว่าถูกต้อง คือชนเผ่ากริมมาคิน ซึ่งเป็นแมวแล้วก็พวกหนูเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งมาโดยตลอด แต่ราชาลีออนฮาร์ดเนี่ยก็พยายามที่จะสานรอยต่อความขัดแย้งนี้มาโดยตลอดแต่ก็ไม่สำเร็จนักนะครับ
ああ。
อีวานก็สอนหายใจแล้วก็แบบพูดว่าเสด็จพ่อ
はい。
คือกษัตริย์ที่ว่าเมื่อกี้ก็คือเป็นพ่อของเอวานนั่นเองนะครับผม
エヴァン様。
แล้วก็ตอนนี้อาราเนล่าก็บอกว่า เออพระองค์คือหม่อมฉันเนี่ยมีเรื่องที่จะบอกท่าน เกี่ยวกับบิดาของท่านอำมาตย์มาซิงเกอร์เป็นคนที่วางยาพระองค์หึว่าไงนะ วางยาอะไรกัน เสด็จพ่อประชวรจากโรคที่รักษาไม่ได้แล้วก็สวรรคตไม่ใช่เหรอ
ええ。
มันไม่ใช่การวางยาซะหน่อย อาราเนล่าไปเค้นจากบอดี้การ์ดของมาซิงเกอร์นะครับ บอกว่าพวกเขาเนี่ยวางยาใส่พระราชาองค์ก่อนทีละนิดทีละนิดในอาหารนะครับ จนดูเหมือนว่ามันเป็นการป่วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือการวางยาทีละนิดนั่นเอง
そんな。
ทีนี้ตัวโรแลนด์ก็บอกว่าแสดงว่าเขาวางแผนมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ โรแลนด์ก็บอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทำใจยาก แต่ว่าขอให้อีวานตั้งสติแล้วก็ยืนหยัดที่จะต่อสู้ต่อไปก่อนตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องรีบหนีออกไปจากพระราชวังนี้นะครับ ไปต่อไปต่อเอ๊ะ มีกำแพง อ๋อ เป็นกำแพงเปิดได้นะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าขอให้ระวัง เพราะว่าที่นี่เป็นเริ่มเข้าเขตท่อระบายน้ำแล้วครับ อันนี้เขาสอนว่าพื้นที่ที่เราต่อสู้มันจะมีวงแหวนสีฟ้าๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหนีให้ออกไปที่วงแหวนสีฟ้าๆนี้ แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็น
ここは私が。
ขีดเวลา ถ้าเกิดว่าขีดเวลานี้เต็มเราก็จะหนีได้อะไรเงี้ย เอา ตอนนี้เรายิงได้แล้วเว้ย เรายิงได้แล้ว เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห
お怪我はありません
ไม่มีการตัดฉากต่อสู้แต่อย่างใดนะครับ เป็น real time เลยเป็น action เลยนะครับ สู้เสร็จลุยต่อ
なあ。
โรแลนด์บอกว่า นึกว่าหนทางมันจะเป็นแบบง่ายๆอย่างนี้สิแบบเดินทางตรงแล้วก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยอาราเนล่าบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นถึงแม้ว่าเราจะหนีออกจากพวกทหารได้บ้างแล้วแต่ในนี้ก็มี monster อยู่ แล้วก็ตอนนี้อาราเนล่าบอกว่าเดี๋ยวจะสอนเกี่ยวกับการใช้ skill ให้นะครับตอนนี้อยากให้โรแลนด์เนี่ยหลับตาก่อน อ่ะโรแลนด์ก็หลับตาแล้วอ่าได้ skill อะไรก็ไม่รู้เลยครับผม เมื่อกี้เธอทำอะไรเนี่ย
はい。
เออคงไม่ว่าอะไรนะคือเมื่อกี้เหมือนอาราเนล่าแบบปลุกพลังของ ตัวโรแลนด์ขึ้นมาครับให้โรแลนด์แบบใช้ skill ได้อะไรอย่างเงี้ย อืมซึ่งจะทำให้การต่อสู้ของเราง่ายขึ้นนะครับเขาบอกว่าในการใช้ skill ให้กด อาร์ สองครั้งไว้ครับก็จะมีเหมือนเป็นเปิดเมนูของ skill ขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ skill ซึ่ง skill นี้จะใช้ เอ็ม พี ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ เอ็ม พี มีไม่เท่ากันนะครับซึ่ง เอ็ม พี เอ้ยไม่ใช่การจะใช้ skill เนี่ยจะต้องเก็บ Sing Gauge เนี่ยให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะสามารถใช้ skill ได้ เออ ก็ น่าสนใจนะเป็นระบบใหม่นะครับ ที่ภาคที่แล้วไม่ใช่มีอย่างนี้นะครับผมแล้วก็พอใช้เสร็จเนี่ยไอ้ Sing Gauge เนี่ยมันก็กลายเป็นศูนย์นะครับผม เหมือนเป็นอารมณ์ชาร์จถ้าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ โอเคเขาก็บอกว่าหลังจากเราสู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็คงจะรู้เรียนรู้การใช้ skill มากกว่านี้นะครับ สรุปแล้วตอนนี้เราใช้ skill ได้แล้วใช่ไหม โจ อันนี้ก็เป็นจุด save เหมือนเดิมครับ เติมเลือด ยังไม่ต้อง save ก็ได้เราเพิ่ง save ไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ แล้วมั่นใจว่าเราจะไม่ตายนี่ เรื่องความงกนี่ขอให้บอกครับผม เรื่องความงกนี่ขอให้บอกตรงไหนที่มีปิ้งปิ้งปังปังนี่คือ ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ ผมไม่พลาดแน่นอน ข้างล่างนั้นไปยังไงเนี่ยโอเค เฮ้ย อ๋อเกมนี้กระโดดได้ภาคที่แล้วผมจำไม่ผิดมันกระโดดได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ ศัตรู ไหนลองใช้ท่าไม่ตายดิ เอาแล้วนะ โอ้ฟันเป็นกางเขนครับท่านผู้ชม โอ้ยโคตรเท่นะว่า
先を急ぎましょう。
อันนี้ขนาดเป็น skill แรกของเกมนะครับแล้วก็โอ้โหเล่นๆต่อๆไป skill มันจะอลังการขนาดนี้อันนี้ขนาดเพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย อ้าวได้ดาบ broadsword มา broadsword มา แล้ว
はい。
อาราเนล่าบอกว่า ช่วงนี้เนี่ย monster แบบ ดุเดือดเหมือนกันนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย monster พวกนี้มันไม่ได้ดุขนาดนี้คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปกวนมันมันก็ไม่ทำร้ายนะครับแสดงว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เจอ monster อีกแล้ว
すぐに片付けます。
อืม ก็ไม่รู้ว่าการต่อสู้ตอนนี้ไอการเปลี่ยนดาบเนี่ยผมตั้งเป็น manual หรือ semi-auto หรือ auto เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับ option เลยนะครับ
お怪我ありません。
ผมเข้าไปดูอย่างเดียวว่ามันมีการเปิดซับหรือไม่แล้วก็มันมีการเปลี่ยนเสียงพากย์ให้เป็นเสียงอังกฤษญี่ปุ่นนะครับปรับแค่เป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นตอนนี้ แต่ว่าอย่างอื่นนี่ไม่ได้ยุ่งเลยเนี่ยไม่รู้ว่า default นี่การปรับเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันเป็น manual หรือ semi auto หรือ auto สำรวจต่อไปว่าตรงไหนมีของบ้างนะครับ อ่าตรงนี้มีเพชรอยู่
ここは私が。
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อืม
エヴァン様、もう少しです。
ผ่านแล้ว เฮ้ยมันก็เพลินดีนะอย่างเงี้ยผมก็ถึงว่าทำไมท่านผู้ชมบางท่านที่เล่นแล้วบอกว่าโอ้โหสูบเวลาชีวิตเหลือเกินนะครับแทบจะไปทำงานไม่ทันกันเลยทีเดียว มันก็เพลินดีเพราะว่ามันไม่มีการตัดฉากต่อสู้แต่อย่างใดครับสู้เลยทันที ไม่รู้อะของอะไรเป็นอะไรเราเก็บหมดนะฮะตอนนี้
ここは私が。
เจอศัตรูอีกแล้ว ตอนนี้ศัตรูเหมือนกับยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันเป็นช่วงต้นๆเกมอะนะ
先を急ぎましょう。
ขนมปัง ไอเทมขนาดไอเทมแต่ละอย่างนี่หน้าตานี่น่ารักเชียว
始めるぞ。
ใหม่ละ monster level up อีกแล้ว พอ level up นี่ก็เลือดขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะเลยตอนแรก
エヴァン
ตัวโรแลนด์เนี่ยมีเลือดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะถ้าผมจำไม่ผิดตอนต้นเกมตอนนี้สองร้อยกว่าแล้ว
もう少しです。
แสดงว่าภาคนี้นี่เลือดต้องทะลุเป็นหลักพันแน่นอนครับ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวได้อาวุธเพียบเลยเนี่ย มาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้ เรียงตามลำดับความแรงนะครับ ตอนนี้ skill เราเหมือนกับว่ามันจะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่เราใส่ครับผม สมมุติว่ามีดนั้นเป็น skill นี้มันก็จะเป็น skill นี้เปลี่ยนดาบเป็นชนิดอื่นมันก็จะเป็น skill อื่นนะดูแผนที่ปุ๊บ
ええ。
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราตามกระแสน้ำไปเราก็จะไปเจอทางออกนะครับผม แล้วก็หวังว่าเราจะหนีไปทางออกนี้แล้วก็จะเข้าไปสู่ตัวเมืองได้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตพระราชวังอยู่ใช่ไหมล่ะใต้พระราชวังอะไรเงี้ย หีบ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  เปิดหีบยังไง นึกว่าไม่ได้ได้แล้วนะครับ กิลเดอร์นี่น่าจะเป็นเงินนะน่าผมเดาว่าน่าจะเป็นค่าเงินของเกมนี้นะกิลเดอร์ ได้ร้อยกิลเดอร์เมื่อกี้ เลเวลสามเลเวลสาม เลเวลสามอ๋อไอ ไอสีน้ำเงินข้างบนเลือดไอตัวโรแลนด์นี่ก็คือเป็นกระสุนปืนนั่นเองนะครับผมไอที่เป็นรูปผลึกหกเหลี่ยมนะ
お怪我はありませんか？
คือจะนั่นคือจำนวนกระสุนปืนนะ เราจะไม่พลาดเราจะไม่พลาดไอเทม เดี๋ยวกำลังต้องสำรวจทุกซอกทุกมุมนะฮะ
すぐに片付けます。
จัดไปจัดไป จัดไปสไลม์จัดไป เอ้ย จัดไป
お怪我はありませんか？
อืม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 อ้าวอันนี้สูงไปนะครับขึ้นไม่ได้ เราเดินไปต่อ ได้ของมาอีกแล้วเป็นเหมือนเป็นกิ่งไม้อะไรไม่รู้น่าจะเอาไว้แก้พิษนะเดานะ ใช้ท่าไม่ตายท่าไม่ตายนี่ถ้าเกิดรัศมีของมันแนวขวางไปโดนศัตรูเนี่ย
お怪我はありませんか？
ศัตรูก็โดนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ใช้กับศัตรูเป็นหมู่นี่ work แน่นอนเนี่ย ยัง พออย่างนี้ปุ๊บคิดถึงทหารตอนต้นๆเกมที่ชอบมาเป็นหมู่เลย เออทหารเมื่อกี้เนี่ย ยังแค้นไม่หายพวกทหารทำเรา game over ตอนเราแกล้งตายเออ ผมคงจะต้องอ้างไปอีกนานนะครับผม กับศัตรูพวกนี้ไม่ game over ไป game over กับทหารกะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้นะ อ่าเก็บให้หมด แล้วเราต้องไปทางไหนเลยนี่ ไปทางนี้นะดูจาก minimap สะพานขาด
ある。
เนล่า สะพานขาดนะ เอ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่า พวกมันเนี่ยคงรู้ว่าเราจะมาทางนี้สินะ มันเลยระเบิดสะพานทิ้ง <laughs> เสียงปริศนามาแล้วนะฮะเสียงแบบนี้ตัวร้ายยังไม่ต้องสงสัย
見つけましたよ、エヴァン様。あなたにはここで死んでいただかねばなりません。
チュ、チューダイン。
長きにわたるニャウ族の王権は終わりを迎えるのです。さあ、逃げ場のない地下水道。あなたたちは袋のネズミですよ。
ここは私が時間を稼ぎます。黒騎士相手では勝ち目がありません。でも、アルは。エヴァン様はゴロネール王国の希望です。こんなところで終わってはいけません。
エヴァン。
เปิดเกมมาก็ดราม่าซะแล้วท่านผู้ชม แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนี่ อ๋อมี cutscene ต่อ
はあ。
อ้าวไม่ใช่ cutscene เว้ย เราทำสำเร็จแล้ว คือเราหนีมาสำเร็จแล้วแต่ว่า เนล่าล่ะเราต้องกลับไปช่วยเราน่าจะช่วยได้อยู่นะ
なあ。
ใจเย็นไว้ก่อนสิ ถ้าเกิดเราไปตอนนี้การสละชีวิตของเธอก็สูญเปล่าสินะ เข้าใจไหมเราถูกจับแน่ สละชีวิตอย่างนั้นเหรอหมายความว่าเนล่าเนี่ย ตัวฉันน่ะ ก็แค่สันนิษฐานไปก็เท่านั้นเอง มาเถอะเราคงจะต้องยืนหยัดเดินต่อไป ภารกิจเปลี่ยนไปแล้วนะครับให้หาทางออกจากไอ้ท่อระบายน้ำแห่งนี้เนี่ย
なあ、
ตัว
油断するなよ。
เอวานก็บอกว่าถ้าแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ เราคงจะ ทำประโยชน์ได้บ้างอะไรเงี้ยเนล่าก็คงไม่เป็นแบบนี้ คือตัวโรแลนก็บอกว่า พระองค์ต้อง เข้มแข็งนะครับเพราะว่าอาณาจักรของพระองค์ต้องการตัวพระองค์อยู่ เลือดนี้เริ่มที่จะโดน damage แรงแล้วสิ ดูซิมีของอะไร อ๋อ ได้ดาบไฟมาแล้วมั้ง สีแดงๆเนี่ย เฟียสลี่ เฟียรี่ เฟียสลี่ น่าจะเป็นดาบไฟแน่แดงขนาดนี้นะครับ แล้ว skill ใส่ได้ skill เดียวอยู่นะฮะ คือมี skill มี skill ดาบ skill เดียวอยู่ skill ของดาบแต่ละอันนะครับ แต่ยังดีนะเวลาฟันแล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์ของเกจเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกอันเลยสามอันไม่ใช่ว่าเพิ่มเฉพาะอันที่เราใส่ อ่ามีจุด save ละ อันนี้ผมต้อง save แล้วล่ะเพราะว่าไอจุด save ที่แล้วผมไม่ได้ save นี่เราเล่นมาสี่สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปทางแยกนี้ก่อน นั่นไง หีบสมบัติทั้งสองหีบ
準備はいいか？
ยิงยิงยิง damage แรงกันนะเนี่ยพวกนี้ทีละสามสิบ เจอเข้าไปเจอเข้าไป เฮ้ย ดาบโจรสลัด อันนี้อะไรไม่รู้ คือเปิดหีบแล้วมันเข้าตัวเลยใช่ไหมไอ้ที่มันเด้งขึ้นมาคือให้เราเห็นเฉยๆว่ามันเป็นอะไร ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ที่เด้งขึ้นมาเราต้องวิ่งไปเก็บอีกอะไรเงี้ยเหมือนเกมอื่น ได้ดาบโจรสลัดมาตอนนี้ ดาบเริ่มมีความหลากหลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเติมเลือดก่อนปึ๊บ เติมเลือดให้เต็ม ไม่ต้อง save แล้ว
よし。
เอ้ยฉันรู้สึกได้ว่ามีลมพัดผ่านมาแสดงว่าทางออกน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แล้วล่ะ มี item อะไรหรือเปล่า ไม่มี cutscene นะครับ
見つけたぞ。
นั่นไง นั่นไงจุด save ดูแลบอกว่า เจ้าหมอนี่มันมาถึงนี่ได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไงกัน ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้อยู่นี่แสดงว่าเนลล่าก็ ก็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 ไม่รู้ละเนลล่าจะยังไงแต่ว่าเราต้องปกป้องเอวานก่อน โอ้ หมอนี่นี่แข็งแกร่งกว่าที่คิดนะ แข็งแกร่งที่ไหนผมกราบฆ่ามันจะตายแล้วเนี่ยเลเวลแปด มันคงไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิ มันคงไม่ง่ายอย่างที่ อะไรหมอนี่เสร็จเราแล้วเหรอ ก็บอกว่ามันไม่น่าง่าย นั่นไง
油断するなよ。
มีแปลงร่าง แปลงร่าง เป็นเซนทอหนู มันจะเก่งแค่ไหนกันเนี่ย เราต้องไม่ประมาท เดี๋ยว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 เรามีดาบธาตุไฟอยู่ ดาบอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ตายเราเต็มเลยนี่ เดี๋ยวหาจังหวะหาจังหวะ อืมอืมอืม ดาบ อืม เฮ้ยมันลดไม่ค่อยเยอะแล้วว่ะ ทำไมลดไม่ค่อยเยอะ อ้าวมีฉากมีฉาก
しまった。エヴァ！
アル
くそ！
アル。アルフィニー、しっかりして。エヴァン様、王におなりください。王妃様が亡くなられたあの日から、私はエヴァン様の母であり、姉であり、友でありたいと思ってきました。
分かってる、分かってるよ。
私はエヴァン様の未来を、立派な王となられる姿を見とうございました。
でも王になるなんてやっぱり無理だよ。王なんて僕には無理なんだよ。
エヴァン様は誰よりも優しい心をお持ちです。エヴァン様、私には見えます。みんなが笑っている素晴らしい国。
アルフィニー。
その国を治めているエヴァン様の姿が。エヴァン様、真の王となり、この世界をお救いください。
アル、アルフィニー、アルフィニー、アルフィニー。わかったよ、アル。やってみる。僕は作るんだ。みんなが笑っていられる国を。アルが望んだ王国を。
物音がしたぞ。いたか。ここは危ない。行くぞ。
あ、アル。
エヴァン、何がそんなに悲しいの？
何がって、大切な人がいなくなったんだ。ずっと一緒にいてくれると思っていたのに。
そうなんだ。それは悲しいね。でもさ、別れがあった代わりに出会いだってあると思うんだ。
出会い？
そう。大切な人と別れてすごく悲しいかもしれないけど、出会い、これからもっともっといろんな人と出会うかもしれない。その中にはまた大切に思える人ができるかもしれない。生きるって難しいよね。大切な人と別れて、その代わりに誰かと出会って、いろんなことに迷いながらゆっくりと歩いていくものなんだと思う。
そう。そう。
ごめんごめん。なんか偉そうに言ってるけど、これ全部ある人から教えてもらったことなんだよね。
ある人？
じゃあ僕はもう行くね。また気が向いたら会いに来るね。じゃあ。
เด็กชายปริศนาคือใครกันวะฟื้นแล้วเอวานฟื้นแล้ว ตื่นแล้วอย่างนั้นนะ
うん。
เราฝันแปลกมากเลยล่ะ
ああ。
แต่ก็ไม่ใช่ฝันร้ายใช่ไหมล่ะ โอเคถ้าอย่างนั้น คุณจะไปไหนอ่ะ ก็จะไปเดินสูดอากาศให้สมองโล่งสักหน่อยเนี่ย ปะเราไปเดินคุยกัน
うん。
มีอะไรต้องคุยกันอีกเยอะ โอเคเรามาสู่แบบน่าจะเป็นโลกภายนอกแล้วนะครับ จุดเซฟอยู่ตรงนี้แน่นอนว่าการผจญภัยของโรแลนด์กับเจ้าชายเอวันน่าจะเริ่มที่จะผจญภัยมากขึ้นในโลกกว้างแต่น่าเสียดายที่ตัวเนลล่าจากพวกเราไปซะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปตามที่ตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ